หนูต้องเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนวันนี้หนูจะมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆนะพี่นะแค่2 นาทีแล้วรู้เรื่องเลยพี่ลองเปิดใจ จริงหนูกล้าคอนเฟิร์มเลยว่าหมอดูไม้เท้าตาทิพย์เนี่ยเดี๋ยวทำให้พี่อึ้งทึ่งแน่นอนเพราะหนูเจอแล้วหนูเป็นคนพูดตรงๆเลยพี่ สวัสดีค่ะ หนูต้องเรียนให้ทุกท่านทราบก่อนวันนี้หนูจะมาแชร์ประสบการณ์สั้นๆนะพี่นะแค่2 นาทีแล้วรู้เรื่องเลยนะคะเป็นการดูดวงแบบใหม่ที่หนูอึ้งทึ่งมาก คือไม่เคยพบเจอจากไหนมาก่อนก็คือหนูได้เลื่อนเข้าไปเจอเพจนะพี่นะแล้วอ่านรีวิวคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่เคยดูดวงมาก่อนก็คือเพจหมอดูไม้เท้าตาทิพย์พี่ เขาไม่ได้ขอวันเดือนปีเกิดหนูเลยค่ะเขาขอแค่ชื่อแล้วก็สกุลหนูนะพอชื่อนามสกุลเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่ หนูก็โทรไปเนาะนัดวันเวลาเสร็จ ก็ได้เรียนสายคุยกับอาจารย์หมอดูไม้เท้าตาทิพย์ หนูไปสอบถามเรื่องงานพี่หนูก็บอกแค่ว่าหนูอยากไปสอบถามเรื่องงานพอดีจะโยกย้ายงานแล้วเขาทักมาแบบ คือ ทักมาแบบหนูอึ้งอ่ะหนูแบบหนูไปต่อไม่ได้คือตรงมากบางเรื่องหนูก็ไม่ได้เคยบอกใคร แต่อาจารย์ก็คือทักมาตรงแบบตรงมากแล้ว อาจารย์พอเขาทักเสร็จแล้วเขาก็จะบอกวิธีการแก้ไขให้มันดีขึ้นพี่เชื่อไหม หนูกล้าพูดตรงนี้แล้วว่าหนูดูดวงเมื่อวันที่2 กุมภาก็คือเมื่อวาน หนูหาที่มาเป็นประมาณ3 เดือนอะ เพราะว่าหนูจะหาที่ขายของไงพี่ใช่พอทีนี้นะคะ ประมาณ3 เดือนหนูขับรถหาตลอดในแถวย่านปทุมธานีเนาะ หนูหาเท่าไหร่ก็หาไม่ได้จนเมื่อวานเนี่ย หนูมีโอกาสได้ดูดวงกับอาจารย์อาจารย์แนะนำว่าให้หนูอะไปทำบุญ หลอดไฟให้ที่วัด หนูก็ทำพอหนูทำขนหนูลุกเลยพี่ ให้พี่ดูใกล้ๆขนลุกเลย ตรงมากหมอดูบอกว่าถ้าทำบุญ ไฟฟ้าเนี่ยหลอดไฟแล้วนะ มันคือวันของหนูแล้ว เชื่อไหมพี่หนูขับรถอะ ไม่ถึง15 นาที หนูไปกัน3 คนนะคะ มีหนูคนเดียวที่เห็นป้ายติดว่าให้เช่าที่ขายของ พี่แล้วหนูหามาทั้งหมด3 เดือนหนูไม่เคยได้ หนูอึ้งมากอาจารย์บอกว่าต้องทำยังไงปรับฮวงจุ้ยยังไงอาจารย์แนะนำหมด คือหนูแบบ คือหนูพูดตรงว่า หนูดูครั้งแรกแล้วหนูค่อนข้างประทับใจมากๆหนูก็คงต้องฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีกไปเรื่อยๆอันนี้หนูพูดจริงๆใช่พี่ แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีพี่คนไหนอย่างเงี้ยอยากที่จะเปิดใจอะพี่ พี่ลองเปิดใจ จริง หนูกล้าคอนเฟิร์มเลยว่าหมอดูไม้เท้าตาทิพย์เนี่ยเดี๋ยวทำให้พี่อึ้งทึ่งแน่นอนเพราะหนูเจอแล้วหนูเป็นคนพูดตรงๆเลยพี่ นะพี่นะส่วนคลิปนี้นะคะหนูก็ยินดีแล้วก็ยินยอมให้อาจารย์นะคะนำไปเผยแผ่เป็นเพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนอื่นได้เลยนะคะต่อไปเพราะว่า แอบกระซิบเลยว่าอึ้งมากแล้วก็ทึ่งมากโอเคค่ะพี่ ขอบคุณมากนะจ๊ะ